สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บลูกหม่อนกันนะคะ วันนี้เห็นลูกหม่อนเยอะนะคะ นี่ ไม่ต้องเห็นถ้วย ได้แล้วค่ะ เอาแค่ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยว เราไปทำน้ำมันเบอร์รี่กันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันนะคะ เดี๋ยวนำมาล้างนะคะ ล้างเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนำหม้อไปตั้งเลยค่ะ เติมน้ำไปประมาณหนึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยวใส่ นี้ไปเลย อันนี้ก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ สีจากลูกหม่อนนะคะ ลองสังเกตดูนะคะว่าจะ จะเริ่มออกมาค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตอนนี้สีเริ่มออกมาเยอะขึ้นค่ะ ก็จะมีฟองนะคะ ขึ้นมาบ้างเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวซ้อนออกค่ะ นะคะว่าน้ำเนี่ย น้ำเขาเนี่ยคือจะจะสีแดงนะคะออกออกออกสีแดงๆนะคะ เป็นสีของลูกหม่อนแต่จะสังเกตได้ว่า สีของลูกหม่อนเนี่ยก็คือจะซีดนะคะซีดเลยนะคะจะเห็นได้ เดี๋ยวให้ดูว่านี่ไงซีดซีดเลยนะคะ ซีดเลย นะคะ เดี๋ยวปรุงลงนะคะ แล้วก็พักไว้พอให้เย็น เดี๋ยวนำมากรองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พอ ทำให้เย็นแล้วก็นะคะแล้วนำมากรองนะคะ เก็บใส่ขวดไว้กินค่ะ ว่างๆลองทำดูนะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจนะคะ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ